สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝาก 4 EP เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิมครับ และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 ตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ครับ เป็นการพบกันระหว่างบาเลนเซียกับบาร์เซโลนา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับบาเลนเซียกับบาร์เซโลนา ศึกลาลิก้าแข่งขันกันตอนตี 3 บาร์เซโลนาทีมเยือนบุกต่อครึ่งควบลูก บาเลนเซียและบาร์เซโลนานะครับ บาเลนเซียเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 11 ของตารางมีอยู่ 19 คะแนน บาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางมีอยู่ 34 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของบาเลนเซียชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ไม่มีกำไรเลยสักเกม ส่วนบาร์เซโลนา 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 กำไรเกมเดียวที่เหลือขาดทุนหมด บอกเลยครับว่าทั้งคู่อยู่ในฟอร์มที่ไม่ดี อยู่ในการลงทุนที่ไม่ดีทั้งคู่เลย อย่างไรก็ตามการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดบาร์เซโลนานั้น เก็บชัยชนะได้หมดเหนือบาเลนเซีย นี่คือสถิติการเจอกัน 5 ครั้งหลัง แต่ถ้าเรามาดูสถิติการลงเล่นในบ้านกับนอกบ้านของบาร์ซ่ากับบาเลนเซียตอนนี้ ก็น่าจะเป็นเกมที่ก้ำกึ่งอยู่นะ อย่างไรก็ตาม2พูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายยังเชื่อใจในโอกาสเสมอมาเด่นสุด เพราะว่าปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วน 5 ราย โอกาสเสมอนะ ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านนั้นลดลง 4 เพิ่มขึ้น 1 ก็เชื่อในบาเลนเซียเจ้าบ้าน ส่วนบาร์ซ่าแม้สถิติจะข่มมิดเลย 5 ครั้งหลังชนะรวด แต่วันนี้ตัวเจ้า 4 รายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบาร์เซโลนาทีมเยือน เพราะนั้นตัวพูอยู่กับโอกาสเสมอแล้วก็จะบ้านชนะ แฮนดิแคปครึ่งควบลูกของบาร์เซโลนา ปรากฏว่าเจ้าทั้ง 5 รายปรับราคาลดลงหมดเลยในช่อง บอลรองเจ้าบ้าน และปรับขึ้น 4 ลดลง 1 ในช่องทีมเยือนบอลต่อ เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ สวนทางกับสถิติการเจอกันล้วนๆเลย เพราะว่าพวกเขาเชื่อใจ ความเป็นเจ้าบ้านของบาเลนเซียมากกว่า ที่จะเป็นบอลต่อนอกบ้านอย่างบาร์ซ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ สวนรองบาเลนเซียครับสวนรองความเป็นเจ้าบ้านของบาเลนเซียครับ จะไม่แพ้บาร์เซโลนาครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่4ครับ ใน EP 4 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ สวนรองบาเลนเซีย ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 3 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบคุณมากๆครับ